ที่เมืองไนซิตี้มีองค์กรต่างๆอยู่มากมาย และได้ทำการแย่งชิงอำนาจมาอย่างยาวนาน แต่วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดภายในโลกของ Cyberpunk นั่นก็คือบริษัท Militech
I'd like a word with him. You shot at my people.
Anthony Gilchrist, still alive, and not hogtied for a change.
Have a good memory for names. But that's nowhere near enough when Militech personnel get shot up.
They drew and fired first.
A fact of no consequence to Militech management. But if you'd worked with Stout, I'd be dead by now. Might not have intended it, but you saved my life. Now I'm saving yours. Makes us even.
Gotta admit, didn't expect to see.
Militech เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกของ Cyberpunk โดยจะแตกต่างกับบริษัทอาราสกะที่มีการทำธุรกิจที่หลากหลายกว่า บริษัทนี้โฟกัสแค่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสู้รบเท่านั้น ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ Militech ก็เหมือนกับกลุ่มทหารรับจ้างขนาดใหญ่ที่สามารถผลิตอาวุธเองได้ และมีศักยภาพเทียบเท่ากับกองทัพของประเทศใหญ่ๆ สาขาใหญ่ของ Militech ตั้งอยู่ที่อเมริกาตะวันออก พวกเขาทำงานใกล้ชิดกับตำรวจและทหารของอเมริกา เพราะว่าอเมริกานั้นเป็นลูกค้าหลักของพวกเขา ดังนั้นจึงบอกได้ว่าบริษัทนี้แทบจะไม่ต่างอะไรกับส่วนหนึ่งของกองทัพอเมริกาเลย แต่อเมริกาไม่ใช่ลูกค้าเพียงประเทศเดียวของบริษัท Militech แต่ยังมีอีกหลายประเทศในโลกที่ใช้บริการรักษาความปลอดภัยของพวกเขา ถ้าจะบอกว่าพวกเขาหาเงินจากทางด้านไหนได้มากที่สุด คงจะต้องบอกว่าเป็นการผลิตอาวุธขาย บริษัท Militech นั้นเป็นบริษัทที่ขายอาวุธทุกชนิด ตั้งแต่ปืนกลเล็ก ปืนกลหนัก รถถัง เครื่องบินรบ หรือขีปนาวุธ ถ้าพูดถึงความสามารถในการผลิตอาวุธอย่างเดียว ในโลกของ Cyberpunk นั้นไม่มีบริษัทไหนเปรียบเทียบกับบริษัทนี้ได้เลย บริษัทนี้ถูกก่อตั้งโดยนักออกแบบอาวุธชาวอิตาลี แอนโตนิโอ ลูเซสซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และใช้ชื่อว่า Armatech Lucchesi International เส้นทางของความยิ่งใหญ่ของบริษัทนี้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อประเทศสหรัฐอเมริกาต้องการจะเปลี่ยนอาวุธปืนประจำกายของเหล่าทหารในกองทัพจาก เอ็ม สิบหก เอ สอง เป็นปืนที่ทันสมัยมากขึ้น ซึ่งตอนนั้นมีปืนไรเฟิลสามกระบอกที่เข้าตากองทัพอเมริกา กระบอกที่หนึ่ง เอฟ เอ็น แซด ปืนไรเฟิลที่คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะในเรื่องความแม่นยำ แต่มันมีราคาถูกมาก ซึ่งเหตุผลเดียวที่ปืนไรเฟิลกระบอกนี้อยู่ในตัวเลือก เป็นเพราะบริษัทผู้ผลิตปืนมีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลของอเมริกา กระบอกที่สอง เอ อาร์ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ปืนไรเฟิลคุณภาพสูงที่ใช้เงินเยอะมากในการผลิต กระบอกที่สาม Ronin Light ไรเฟิลรุ่นใหม่จากทาง Armatech Lucchese International หรือว่า Militech ในปัจจุบัน เป็นปืนที่มีความแม่นยำและพลังอำนาจในการเจาะทะลวงสูง ด้วยพลังอำนาจในการเจาะทะลวงและความแม่นยำชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้นายพลโดนัลด์ลุนดี ถูกอกถูกใจปืนไรเฟิลกระบอกนี้มาก ทำให้นายพลเสนอว่าปืนกระบอกนี้สมควรถูกเอามาใช้เป็นอาวุธประจำกายใหม่ของกองทัพสหรัฐ แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นสหรัฐอเมริกากำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก ทำให้เป็นการยากที่เอาปืนโรนินไลท์มาเป็นอาวุธประจำกายใหม่ จนทำให้นายพลจำใจต้องเลือก เอฟ เอ็น แซด ปืนไรเฟิลที่ด้อยกว่ามาก แต่ใช้เงินในการผลิตที่น้อยกว่าแทน จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่มาถึงในปี สองพันสี่ เมื่อสหรัฐอเมริกาสูญเสียทหารไปหลายพันคนในการรบที่เขตป่าช่วงกลางของทวีป เนื่องจากปืน เอฟ เอ็น แซด เป็นปืนที่ไม่เหมาะสมจะใช้ในพื้นที่เขตร้อนมากๆ นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดจากความผิดพลาดในการตัดสินใจของกองทัพในช่วง หก ปีก่อนหน้านี้ ทำให้นายพลลุนดีรู้สึกผิดต่อเหล่าทหารที่ต้องตายเพราะอาวุธไม่มีประสิทธิภาพพอ และในช่วงเวลาเดียวกันลูเซสซี่ได้ยื่นข้อเสนอว่าอยากให้ลุนดีเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท ซึ่งมันส่งผลให้เขาต้องลาออกจากการเป็นนายพลในกองทัพอเมริกาในเวลาต่อมา การเคยเป็นอดีตคนที่มีตำแหน่งสูงในเพนตากอนทำให้เขารู้ว่าตลาดการซื้อขายอาวุธเป็นอย่างไร รวมถึงสภาพของตลาดในปัจจุบันว่ามีจุดอ่อนตรงไหน พอเอาไปรวมกับความสามารถในการออกแบบอาวุธระดับสูงของลูเซสซี่ บวกกับการไม่ยึดติดว่าจะต้องขายอาวุธของตัวเองให้กับประเทศใดประเทศหนึ่ง ทำให้บริษัทนี้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว และได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Militech Arms International หลังจากนั้นเป็นต้นมา และในปีเดียวกันนั้น บริษัท Militech ประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากที่อเมริกาสูญเสียอย่างหนักในสงครามอเมริกากลาง กองทัพจึงได้ตัดสินใจที่จะเลิกใช้ปืน เอฟ เอ็น แซด และหันมาพึ่งปืนโรนินไลท์ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลของ Militech แทน หลังจากการทำสัญญาครั้งนี้ทำให้บริษัทเริ่มผลิตอาวุธชนิดอื่นๆ นอกจากปืนไรเฟิลออกมาขาย ไม่ว่าจะเป็นรถถัง เครื่องบินรบ อาวุธระเบิด รวมไปถึงยานพาหนะ และส่งขายไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกด้วยราคาที่ไม่แพงมากเกินไป ในปี สองพันสิบ บริษัท Militech ได้กลายเป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก พร้อมทั้งยังเป็นผู้รับผิดชอบในการป้องกันปราบปรามของสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ อีก เจ็ดถึงแปด แห่งทั่วโลก และหลังจากที่ผ่านสงครามบริษัทครั้งที่สี่ ทำให้ Militech กลายเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะเหนือบริษัทคู่แข่ง และบริษัท Militech ได้ขึ้นเป็นบริษัทอาวุธสงครามที่มีอำนาจมากที่สุดของโลก และนี่ก็คือข้อมูลของบริษัท Militech ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก สวัสดีครับ